สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คเบี้ยประกัน2บวกของรถกันนะครับของ แฟร์ดี เนาะอย่างแรกนะครับของผมเนี่ยก็จะถนัดเข้ามาที่ fairdeenetwork.com นะครับแบบนี้เนาะแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับเพื่อทำการล็อกอินเข้าสู่เว็บของ แฟร์ดี นะครับ มาแล้วนะครับก็กดคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับกรอกเบอร์มือถือลงไปเลย แบบนี้นะครับแล้วก็กดถัดไปเนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่เนาะสามารถย้อนดูวิดีโอ ย้อนก่อนหน้านี้ได้นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีแนะนำไว้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใส่รหัสพินของเราไปนะครับก็ต้องใส่ทุกครั้งเนาะกดถัดไปนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ จากนั้นนะครับระบบเขาจะเข้ามาสู่หน้าหลักของเรานะครับแบบนี้เนาะก็มาดูในส่วนของตัวเช็คเบี้ยกันได้เลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะไปที่เช็คเบี้ยนะครับแบบนี้ แล้วก็ทำการเลือกนะครับว่าจะเป็นภาคสมัครใจเนาะพรบหรือว่าเป็นโอนโค้ดนะครับของผมขอเลือกเป็นภาคสมัครใจนะครับก็จะเป็นประกัน1 2 3นะครับ2บวก3บวกประมาณนี้เนาะจากนั้นนะครับก็ทำการเลือก ยี่ห้อรถยนต์ของลูกค้าเรานะครับตรงนี้เนี่ยมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นของผมเป็น Toyota นะครับปี 2021 นะครับแล้วก็เลือกเป็น Vios นะครับ จากนั้นก็เราให้เราเลือกรุ่นย่อยนะครับตรงนี้ก็น่าจะมีรุ่นเดียวเนาะ 1,500 cc นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเป็นประกันชั้น1ซ่อมอู่นะครับซ่อมห้างนะครับหรือว่าเป็น2บวกซ่อมอู่ซ่อมห้างนะ ชั้น2นะครับซึ่งปกติก็ผมเองก็ไม่ค่อยได้ขายนะ <laughs> แล้วก็เป็นประกันชั้น3นะครับแล้วก็3บวกซ่อมอู่ซ่อมห้างนะครับตรงนี้เราเลือกได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละอันเลยเนาะ ในกรณีนี้นะครับผมขอเลือกเป็นประกัน2บวกนะครับซ่อมอู่ก่อนนะครับแบบนี้เนาะเลือกไปนะครับจากนั้นนะครับเขาจะให้เรานะครับทำการเลือกทุนประกันเนาะปกติ2บวกนะครับก็จะมีทุนตั้งแต่100,000ขึ้นไปนะครับ2บวกนี้จะคุ้มครองรถหายไฟไหม้เนาะแล้วก็ซ่อมเขาซ่อมเราในกรณีที่เป็นรถชนรถนะครับเอาไปชนเสาไฟชนฟุตบาทไม่คุ้มครองนะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับเป็นกรุงเทพหรือปริมณฑลนะ ตรงนี้เป็นรถเก๋งนะครับเนี่ยถ้าเราเลือกไปตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกนะว่าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเชิงพาณิชย์นะครับอะไรพวกนี้รถตู้รับจ้างอะไรพวกนี้เราก็สามารถเลือกประเภทรถยนต์ของเราได้นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับตรงนี้เราเลือกได้นะทั้งนี้นะในเว็บแล้วก็ในมือถือเนี่ยสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันเลยเนาะเช่นถ้าของลูกค้านะครับมีล้อแม็กสเกิร์ตฝากระโปรงนะครับเราก็เลือกตรงนี้ไปนะครับ จากนั้นก็ทำการกดออกใบเสนอราคานะครับแบบนี้เขาก็จะแสดงราคาเบี้ยมาให้เราแล้วนะครับกดไวมากนะก็จะมีรายละเอียดให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าเป็น Toyota Vios นะ ไม่ทราบรุ่นย่อย 1,500 cc นะครับแล้วก็ปี 2021 เนาะ ตรงนี้เนี่ยเราเลือกเป็นชั้น2นะครับซ่อมอู่เนาะแล้วก็ทุน 100,000 นะครับในกรุงเทพปริมณฑลนะครับล้อแม็กสเกิร์ตอะไรตรงนี้เป็นส่วนประกอบเพิ่มเติมเนาะ ตรงนี้เขาบอกว่าเลือกเปรียบเทียบสูงสุดได้4รายการนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะสำหรับท่านนายหน้านะครับหรือว่าตัวแทนที่สมัครแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัวราคาเบี้ยนะครับแล้วก็ค่าการตลาดก็คือค่าคอมเนาะทุนประกันเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยสามารถผ่อนได้ไหมก็คือสามารถผ่อนได้นะครับ ของวิริยะก็มีนะครับเบี้ยเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับทุนประกันเท่าไหร่นะครับเราสามารถดูความคุ้มครองกดตรงนี้ได้เลยนะเขาก็จะมีความคุ้มครองมาให้นะ ว่าไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับแล้วก็คุ้มครองอะไรบ้างนะตรงนี้เราก็สามารถดูได้เลยเนาะ ทั้งนี้นะครับเราก็เลือกนะครับเช่นผมเลือกเป็นอันนี้ นะครับได้4อันเนาะ อันไหนดีอันนี้นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะมีของธนชาตเยอะมากนะโอ้แล้วก็ของกรุงเทพนะครับนี่แบบนี้เนาะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับแล้วก็คุ้มครองภัยธรรมชาติด้วยนะคืออะไรนะครับสมมุติว่าเราเลือกไปแล้ว4อันเนาะ แล้วเราก็เลือกลงมาข้างล่างเลยนะครับ เขาจะให้เราทำการกรอกข้อมูลนะครับซึ่งเป็นใบเสนอราคาเนาะตรงนี้ผมก็กรอกชื่อไปเลยนะครับเป็นชื่อผมเองนี่แหละ worawut ch ประดิษฐ์นะครับแบบนี้นะทะเบียนรถ เป็นยอยักษ์กไก่8888นะครับแบบนี้เนาะแล้วก็ซื้อประกันอย่างเดียวหรือว่าจะเอาร่วมพรบด้วยนะตรงนี้ผมก็เลือกเป็นซื้อประกันอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใบเสนอราคานะครับมีส่วนลดไหมนะครับแล้วก็แสดงงวดผ่อนไหมนะครับตรงนี้ก็แสดงหรือไม่แสดงก็ได้เนาะถ้าในกรณีที่ลูกค้าถามนะครับว่ามีผ่อนไหมนะผมก็ส่วนใหญ่จะกดเป็นแสดงไปเลยนะ แล้วก็รูปแบบการจ่ายนะครับก็มีตั้งแต่3ถึง12เดือนนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะเช่นสมมุติว่าเอามาสัก10เดือนสิ ประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็จะให้เราเลือกอีกนะครับว่าต้องการจ่ายเท่ากันทุกงวดไหมได้รับคอมงวด3อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็มาดูรายละเอียดได้ผมเลือกอันนี้ไปนะครับแล้วก็ทำการออกใบเสนอราคาเนาะ ระบบก็จะทำการสร้างใบเสนอราคาให้เรานะครับนี่ได้แล้วเนาะก็สามารถทำการแชร์ไปที่ LINE ได้นะหรือว่าจะดาวน์โหลดได้นะครับเดี๋ยวผมดาวน์โหลดออกมาให้ดูก่อนดีกว่าเนาะ ว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยนะครับอันนี้คือผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ก็ชัดเจนมากนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวรายละเอียดของเราเรียบครบเลยเนาะชื่ออะไรนะครับเสนอราคาบริษัทอะไรที่อยู่อะไรนะครับเลขที่ใบเสนอราคาอะไรยี่ห้อรถอะไรนะครับตรงนี้ไม่ต้องมานั่งทำเองแบบ Excel แล้วนะง่ายมากมีเบอร์ติดต่อเราด้วยเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวบริษัทต่างๆนะครับให้ลูกค้าเขาเลือกดูได้นะครับนี่แล้วก็มีราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้ารวมพรบเป็นเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็สามารถมาดูได้เนาะนอกจากนี้นะครับเด็ดสุดนะครับก็คือจะมีในส่วนของตัวงวดผ่อนให้ด้วยนะครับตรงนี้นะ ว่าผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็จะมีอธิบายด้วยนะเพราะว่าบางทีลูกค้าไม่เข้าใจนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราผ่อนแล้วรวมพรบด้วยนะครับพรบเนี่ยเราต้องจ่ายตั้งแต่งวดแรกเลยนะนี่แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะสมมุติว่า550นะครับลูกค้าเลือกของกรุงเทพประกันภัยเนาะแล้วก็ราคาผ่อน12เดือนก็คือเดือนละ550นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ย ทำประกันบวกพรบนะครับเดือนแรกเนี่ยเขาต้องจ่าย550นะครับบวก 645.21 เข้ามานะครับเพราะว่าพรบผ่อนไม่ได้นะจ๊ะ เอาต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวความคุ้มครองนะครับลูกค้าเลือกได้สบายใจเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอกหมดเลยนะ2บวกซ่อมอู่นะครับมีทุนประกันซ่อมเราเท่าไหร่คุ้มครองน้ำท่วมไหมนะครับจะมีของกรุงเทพที่เดียวนะครับที่ผมส่วนใหญ่จะแนะนำลูกค้าก็คือจะคุ้มครองน้ำท่วมด้วยนะ100,000นะครับนี่ตรงนี้นะคุ้มครองรถหายไฟไหม้100,000นะครับ ในส่วนของตัวความคุ้มครองนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เนาะว่าอยากได้ที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ นี่แบบนี้เนาะ ก็เป็นอันจบนะครับในส่วนของตัวประกัน2บวก วิธีการทำใบเสนอราคายังไงนะครับ แบบนี้เนาะเดี๋ยวต่อไปนะครับ เรามาดูเป็น2บวกซ่อมห้างกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ